ขอต้อนรับทุกท่านนะครับในห้องฝึกอบรมที่จังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่พวกเรามารวมกันที่นี่แล้วก็อีก 7 จังหวัดที่ถ่ายทอดทางซูมอยู่นะครับผมวีรยุทธ เชื้อไทยรับหน้าที่เป็นพิธีกรนำเข้าสู่ช่วงของการฝึกอบรมวันนี้นะครับก็ต้องเรียนว่าเป็นโชคดีเป็นโอกาสดีสำหรับผู้ประกอบการแล้วก็พี่น้องชาวสวนที่สนใจในเรื่องของการที่จะก้าวสู่ตลาดออนไลน์นะครับวันนี้เราจะมีเรื่องของการเรียนการสอนที่เป็นการยกระดับนะครับตามโครงการที่ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั้ง 8 จังหวัดภาคตะวันออกได้ร่วมกันจัดทำนะครับซึ่งอันนี้เป็นโอกาสดีมากๆที่ทุกท่านที่เข้ามาในห้องอบรมและก็ทั้งในซูมด้วยนะครับในโอกาสนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการพิธีเปิดงาน ครั้งนี้นะครับก็ขอต้อนรับท่านพาณิชย์จังหวัดทั้ง 8 จังหวัดภาคตะวันออกครับจังหวัดจันทบุรีจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจังหวัดตราดจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดสระแก้วจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดนครนายกแล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมอบรมพัฒนาทักษะและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ภายในประเทศภายใต้โครงการยกระดับตลาดผลไม้ภาคตะวันออกให้เป็นศูนย์กลางผลไม้เมืองร้อนแห่งเอเชียนะครับ อย่างที่ได้เรียนไปแล้วครับว่าวันนี้จะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนที่สำคัญมากแล้วก็มี4ทักษะที่เราจะเรียนรู้กันนะครับเดี๋ยววันนี้ตลอดทั้งวันรวมถึงพรุ่งนี้ด้วยนะครับใน4ทักษะเนี่ยจะลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วก็จะทำให้ท่านสามารถที่จะจากที่ไม่รู้เลยหรือจากที่เล่นไม่เป็นเลยเนี่ยจะทำให้รู้และเล่นเป็นและเล่นได้และทำได้นะฮะคือขายของออนไลน์ได้นะครับ4ทักษะที่พูดถึงเนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องของ ทักษะแรกเป็นทักษะวิธีคิดในเรื่องการทำตลาด
ไม่ต้องใช้แล้วมั้งเนี่ย
ทักษะที่ 2 เป็นการผลิตเนื้อหาทักษะที่3เป็นเรื่องการใช้เครื่องมือออนไลน์นะครับทักษะที่4เป็นเรื่องของการนำเสนอและการพูดหน้ากล้องนะครับ แล้วก็ทั้ง4ทักษะนี้มีความจำเป็นมากในตลาดออนไลน์นะครับ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญท่านพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีครับคุณนครบุตรดีวงศ์นะครับกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีท่านพาณิชย์จังหวัดปราจีนบุรีคุณพรศักดิ์แสงเจริญครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านพาณิชย์จังหวัดปราจีนบุรี หัวหน้ากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก2ท่านพาณิชย์จังหวัดชลบุรีหัวหน้ากลุ่มภาคตะวันออก1กับผมนายนครบุตรดีวงศ์พาณิชย์จังหวัดจันทบุรีในนามคณะผู้จัดงานรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านพาณิชย์จังหวัดปราจีนบุรีท่านพรศักดิ์แสงเจริญได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การฝึกอบรมพัฒนาทักษะ และเพิ่มช่องทาง การจำหน่ายสินค้าออนไลน์ภายในประเทศ ภายใต้โครงการยกระดับตลาดผลไม้ภาคตะวันออกให้เป็นศูนย์ผลไม้เมืองร้อนแห่งเอเชีย จังหวัดชลบุรี จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดตราด จังหวัดสระแก้ว จังหวัดนครนายก จังหวัดระยอง และจังหวัดฉะเชิงเทรา รวมทั้งจังหวัดจันทบุรี เป็นแหล่งที่มีศักยภาพในการผลิตผลไม้เมืองร้อน เช่น ทุเรียน มังคุด ลองกอง เงาะ ลำไย กล้วยไข่ สับปะรด สละชมพู่ ขนุน มะยงชิด และก็มะม่วงน้ำดอกไม้ ซึ่งเป็นสินค้าเศรษฐกิจหลักของกลุ่มภาคตะวันออก โดยผลไม้ส่วนใหญ่ส่งออกไปจำหน่ายในต่างประเทศ และมากกว่า90%ส่งไปจำหน่ายที่ประเทศจีน เวียดนาม และฮ่องกง โดยผู้ส่งออกชาวจีน จะมาตั้งจุดรวบรวม หรือ เราเรียกว่าล้งในพื้นที่ และมีผู้ประกอบการชาวไทยที่จะรวบรวมผลผลิตส่งให้ผู้ส่งออกชาวจีน ซึ่ง อาจจะทำให้คนไทย เสียโอกาสในการสร้างรายได้ในการจำหน่ายผลผลิตให้กับผู้ประกอบการชาวจีน และมีความเสี่ยงสูงที่ผู้ประกอบการ จะร่วมกันกำหนดราคาที่ไม่เป็นธรรม หรือ กำหนดมาตรการกีดกันทางการค้า รวมทั้งมาตรฐานการนำเข้าต่างๆ ซึ่งอาจ ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการชาวไทย ดังนั้นสำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแลส่งเสริมด้านการตลาด จึงได้ขออนุมัติโครงการยกระดับตลาดผลไม้ภาคตะวันออกให้เป็นศูนย์ผลไม้เมืองร้อนแห่งเอเชีย ภายใต้แผนปฏิบัติราชการของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 เพื่อสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการชาวไทย ได้มีโอกาสแสวงหาผู้ประกอบการรายใหม่หรือเปิดตลาดใหม่ ซึ่งจะทำให้ลดความเสี่ยงในการพึ่งพาตลาดหลักของจีนเพียงตลาดเดียว รวมทั้งจัดหากิจกรรมรองรับหากสินค้า ล้นตลาดภายในประเทศ โดยกระตุ้นให้มีการบริโภคภายในประเทศ โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นในโครงการดังกล่าวได้แก่ 1. การจัดฝึกอบรมพัฒนาทักษะและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ภายในประเทศระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 มีนาคม 2564 โดยการถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมจากห้องพราวมณีโรงแรมนิวทราเวลลอดจจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมีผู้ประกอบการในภาคตะวันออกเข้าร่วมอบรมทั้งสิ้นจำนวน 50 ราย 2. กิจกรรมจับคู่เจรจาธุรกิจออนไลน์กับผู้ค้าต่างประเทศ โดยจะจัดกิจกรรมในวันที่ 25 เมษายน 2565 ณ ห้องประชุม บุรฉัตรชัยยากรกระทรวงพาณิชย์ มีผู้ประกอบการภาคตะวันออกเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 30 ราย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดงานกิจกรรม ฝึกอบรมพัฒนาทักษะและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ภายในประเทศ ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านพาณิชย์จังหวัดชลบุรี พาณิชย์จังหวัดจันทบุรี ท่านพาณิชย์จังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านพาณิชย์จังหวัดระยอง ท่านพาณิชย์จังหวัดสระแก้ว ท่านพาณิชย์จังหวัดตราด ท่านพาณิชย์จังหวัดนครนายก ท่านผู้ประกอบการ และผลไม้ทั้ง8จังหวัด และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก ทั้ง8จังหวัด ได้แก่ชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมพัฒนา ฝึกอบรมพัฒนาทักษะ และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ในวันนี้ ในปี 2564 ประเทศไทยมีเกษตรกร ผู้ปลูกไม้ผลรวมทั้งสิ้นประมาณ 57 ชนิด บนพื้นที่ประมาณ 7.7 ล้านไร่ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณปีละ 10.81 ล้านตัน โดยมีมูลค่าการส่งออกราว 4.5 หมื่นล้านบาทในแต่ละปี การส่งออกผลไม้สด ของไทย กระจุก อยู่ที่ผลไม้เพียง 3 ชนิด ได้แก่ ทุเรียน ลำไย และมังคุด ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนรวมกันเกือบ 90% ของมูลค่า การส่งออกผลไม้สดทั้งหมด โดยส่วนใหญ่ส่งให้กับตลาดใหญ่ๆเพียง 2 แห่ง คือจีนและเวียดนาม คิดเป็นสัดส่วนกว่า 90% ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมด ขณะที่ภาคตะวันออก ถือเป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่สำคัญ ของประเทศหลายชนิดของไทย เช่น ทุเรียน มังคุด เงาะ ลำไย ลองกอง สร้างรายได้มูลค่าสูงถึงประมาณ 30,000 ล้านบาทต่อปี ข้อมูลการพยากรณ์ผลไม้ภาคตะวันออก 4 ชนิด ในปี พ.ศ. 2565 ซึ่งได้แก่ ทุเรียน มังคุด เงาะ และลองกองในพื้นที่ 3 จังหวัด คือจันทบุรี ระยอง และตราด คาดว่าจะมี ผลผลิตเพิ่มขึ้นประมาณ27% หรือคิด เป็นปริมาณ ผลไม้ทั้งสิ้น 1.14 ล้านตัน เมื่อเทียบกับปี พ.ศ. 2564 จะมี จำนวน ซึ่งมีจำนวน 900,000 ตัน ดังนั้น จากการรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานของผู้แทนคณะผู้จัดกิจกรรม ซึ่งมาจากการบูรณาการร่วมกันของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก จะได้ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเกษตรกร และกลุ่มเกษตรกรในภาคตะวันออก สินค้าผลไม้สดและผลไม้แปรรูป จะได้มีการมีทักษะในการพัฒนาการจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางขายออนไลน์ สร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการ ในการหาคู่ค้ารายใหม่ เพื่อลดความเสี่ยงในการพึ่งพิงตลาดหลัก เพียงตลาดเดียว อีกทั้งยังกระตุ้นให้มีการบริโภคภายในประเทศ ในโอกาสนี้ ผมขออำนวยพรให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จ บรรลุ วัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกประการ และหวังว่า จะได้มีการขยายผลการดำเนินกิจกรรม และต่อยอดการดำเนินกิจกรรมในด้านการตลาดในอนาคตต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอ เปิดกิจกรรมฝึกอบรมพัฒนาทักษะ และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ภายในประเทศณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านพรศักดิ์แสงเจริญท่านพาณิชย์จังหวัดปราจีนบุรีเป็นอย่างสูงครับที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมในวันนี้นะครับในโอกาสต่อไปก็เป็นการถ่ายรูปร่วมกับ เพื่อนๆที่อยู่ในซูมด้วยนะครับเพราะนั้นก็ขออนุญาตให้เพื่อนๆในซูมช่วยเปิดกล้องนะฮะช่วยเปิดกล้อง ทุกท่านนะครับทุกท่านช่วยเปิดกล้องหน่อยครับ จะขออนุญาตถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับสำหรับการฝึกอบรมครั้งนี้ครับ ทุกท่านเปิดกล้องนะครับ ทั้ง8จังหวัดนะครับนี่เป็นการอบรมออนไลน์ครั้งจะเรียกว่าเป็นครั้งแรกก็ได้นะครับที่มีผู้ประกอบการเข้าร่วมในพื้นที่8จังหวัดภาคตะวันออกพร้อมกันนะครับพร้อมกัน เราเปิดกล้องนะครับเปิดกล้องทุกท่านเลยครับ ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะครับทางทีมงานกำลังเตรียมการนะครับ พร้อมนะครับ1 2 3ครับ อีกเฟรมไหมครับ
ครับเชิญอาจารย์ด้วย
ครับครับ โอเคครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณขอเสียงปรบมือท่านพาณิชย์จังหวัด
อ๋อครับ
จันทบุรีครับ
ครับ
ต้องขอบพระคุณท่านอย่างมากครับในฐานะที่เป็นแม่งานในการที่จะทำให้ทุกอย่างทั้ง8จังหวัดนี้ขับเคลื่อนแล้วก็ขอบพระคุณทางทุกจังหวัดด้วยท่านพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมกันแล้วก็จัดโครงการดีๆแบบนี้ครับก็ขออนุญาตครับสวมบท เริ่มต้นเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับการฝึกอบรมวันนี้ครับก็เรียนอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่มาวันนี้โทรศัพท์มือถือท่าน มีคุณค่ามากเพราะมันจะเป็นช่องทางการตลาดนะครับมันจะเป็นช่องทางการตลาดใหม่ที่ท่านสามารถจะคอนแทคจะสามารถติดต่อประสานงานกับหรือว่าขายของได้โดยตรงเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่ท่านจะต้องเรียนรู้ เป็นวันที่ท่านต้องผมแนะนำว่าท่านต้องตั้งใจ นะครับเพราะว่าเรามีเวลาอยู่ด้วยกันประมาณแค่2วัน2วันเนี่ยเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่9โมงจนถึงประมาณ4โมงเย็นเท่านั้นเองนะครับเวลาเนี่ยในการที่เราย่นย่อเรื่องของสาระสำคัญมาเอาเราเก็บเอาเฉพาะสาระสำคัญมาเท่านั้น นะครับถ้าเรียนโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าคอร์สแบบนี้เรียนเนี่ยต้องใช้เวลาเรียนมากกว่า2วันแต่วันนี้เราจะรวบทั้งหมดและเอาเฉพาะสาระสำคัญมาดังนั้น เวลาเรียนในวันนี้เนี่ยท่านจะได้สาระที่จำเป็นจริงๆในการใช้งานไป กติกาในการเรียนคือเมื่อท่านตามไม่ทันเมื่อท่านจะต้อง ทำไม่ได้หรืออะไรเงี้ยนะครับอันนี้ต้องรีบบอก ต้องรีบถามถ้าไม่เข้าใจต้องรีบถามนะครับสามารถถามได้ตลอดเวลาวิทยากรก็จะหยุดตอบให้นะครับทั้ง8จังหวัดนะครับทั้งที่เรียนอยู่ในจังหวัดอื่นๆทางซูมด้วยนะครับถ้ามีคำถามท่านทางซูมก็ส่งขึ้นมา message ส่งขึ้นมาทางแชทก็ได้นะครับแชทมาตลอดเวลาเดี๋ยวทางทีมงานจะเก็บคำถามมาแล้วก็ทางวิทยากรจะ wrap up ให้นะครับกติกาในการเรียนรู้ก็คือว่าขอความร่วมมือครับถ้าอยู่หน้ากล้องอยู่ในซูมนะครับเราต้องเล่นด้วยกัน เราต้องเดินทางไปพร้อมๆกันไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าท่านอยู่กับเราหรือเปล่านะครับเวลาที่วิทยากรบอกว่า ขอกดเลขหนึ่งหน่อยอย่างเงี้ยก็พยายามกดเลขหนึ่งเข้ามานะครับส่วนท่านที่อยู่ในห้องเรียนทั้ง8จังหวัดถือว่าโชคดีถือว่าได้เห็นของจริง <laughs> ได้ทำจริงนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเรียกว่าเป็นความสนใจของท่านนะครับการพัฒนาที่ดีที่สุดก็คือการพัฒนาตัวเองนะครับการพัฒนาตัวเอง นะครับนั้นใครที่อยู่ในห้องเรียนแล้วนี่ถือว่าโชคดีนะครับ มีถ่ายรูปนะฮะ อ๋อมีถ่ายรูปขอผู้เข้าอบรมด้วยนะครับขอภาพหนึ่งภาพครับขอภาพหนึ่งภาพกับท่านพาณิชย์จังหวัดนิดนึงครับขอผู้เข้าอบรมทั้งหมดครับบนเวทีครับ ได้ครับได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้เป็นคิวของท่านพาณิชย์กับ วิทยากรทั้ง 4 ท่านก่อนนะคะ ขออนุญาตเป็นพิธีกรแทนค่ะ ตอนนี้ในซูมของเราก็ฝั่งนู้นก็ยังอยู่นะคะค่ะ ก็ ขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ จิตราพดุงศักดิ์ค่ะ ในฐานะบริษัท Organize บริษัทสยามล้านช้างจำกัดนะคะ ขอขอบพระคุณสำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีและ สำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัด และสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกทั้งหมดรวมทั้งผู้ประกอบการทุกท่านที่มาร่วมโครงการที่ดีๆแบบนี้กับเรานะคะหลังจากถ่ายรูปรวมกันแล้วเนี่ยสักครู่หนึ่งเราก็จะเริ่มนะคะฝึกอบรมนะคะ ท่านพาณิชย์ถ่ายกับวิทยากรของเรา ทั้ง4ท่านซึ่งจะอยู่กับเราทั้ง2วันเลยนะคะความรู้ก็อย่างที่อาจารย์กุ้งบอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะว่า ทำเอาจนทำเป็นเปิดเพจได้ขายได้นะคะทุกอย่างต้องสำเร็จแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์นะคะตอนนี้ขอเชิญผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพาณิชย์ถ่ายรูปร่วมกันกับท่านพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีแล้วก็จากวิทยากรทั้ง4ท่านด้วยค่ะขึ้นบนเวทีด้วยก็ได้นะคะ ค่ะแถว2ขึ้นข้างบนเลยค่ะเชิญค่ะคุณยศเชิญค่ะ ขออีกสักนิดเดียวก่อนที่จะเข้าพิธีการแล้วค่ะ จริงๆทีม Organize เองวันนี้เนี่ยนะคะนอกจากเรามาทำงานแล้วเราก็จะนั่งเรียนด้วยค่ะเพราะนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่หายากมากๆที่เราจะได้วิชาความรู้ครบเต็มทุกรูปแบบนะคะ ค่ะ ได้ไหมคะ ค่ะ โอเค ขอบคุณทุกท่านมากนะคะขอบพระคุณท่านพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีค่ะแล้วก็ขอบคุณวิทยากรขอบคุณผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะขอส่งต่อไมค์ให้กับอาจารย์วีรยุทธ์ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับอาจารย์พร้อมแล้วตอนนี้นะครับ อย่างที่เรียนไว้ในการรายงานเมื่อสักครู่ว่าเราทำ4ทักษะนะครับแต่ว่าเราเรียงลำดับในการที่จะเรียนสอน
Recording stopped.
ในการเรียนการสอนไว้อย่างนี้นะครับท่านผู้ประกอบการที่เคารพ เราเรียงลำดับการเรียนการสอนไว้อย่างนี้เพื่อให้ งานทักษะ มันเกิดขึ้นจริงงานทักษะมันเป็นงานทำนะฮะลงมือทำเพราะฉะนั้นวันแรกวันนี้ท่านจะได้เรียนวิธีการทำเลย นะครับท่านจะได้เรียนวันนี้ก็คือเรื่องของการที่จะเปิดเพจ เปิดร้านขาย
Recording in progress.
การเปิดร้านขายนะครับวันนี้จวกเอาเข้าเป้าเลยไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องไปฟังบรรยายมาเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาเปิดร้านเอาเข้าเป้าเลยตั้งแต่เช้านะครับเพราะนั้นท่านจะมีเวลาในการที่จะเปิดร้านขายเทคนิคการเปิดร้านขายในออนไลน์ทำอย่างไรนะครับขายใน Shopee ขายใน Facebook นะครับทำอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เปิดเลยทำเลยนะครับแล้วก็เปิดร้านบน Shopee ขายจริงเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์นิติการโรงรองจะเล่าให้ฟังแล้วก็ช่วงบ่าย จะสอนเรื่องของการถ่ายรูปองค์ประกอบภาพที่ทำโฆษณา ที่น่าสนใจทำอย่างไรนะครับถ่ายมาแล้วเอาไปทำเป็นกราฟิกในการโฆษณา keyword ในการที่จะเขียนคำโฆษณาเป็นอย่างไรเดี๋ยวตอนบ่ายนี้เราเรียนเรื่องการถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโอแต่จะเน้นหนักเรื่องของการถ่ายวิดีโอเพราะว่าตลาดออนไลน์สมัยนี้เขาทำวิดีโอสั้นกัน นะครับเขาทำวิดีโอสั้นกันเพราะนั้นเราก็จะเน้นหนักเรื่องของการทำวิดีโอซึ่งจะมีสอนตัดต่อวิดีโอแบบคนเริ่มต้น นะครับคนที่ไม่รู้ไม่เคยถ่ายลองถ่ายคนที่ไม่เคยกล้าพูดหน้ากล้องอายวันนี้ลองพูดลองทำทำจริงเลยเสร็จเย็นวันนี้เนี่ยทุกคนได้คลิปคนละคลิปกลับไปบ้านเอาไปให้ลูกดูแล้วไปขำกันที่บ้านต่อ <laughs> นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เจอผม เจออาจารย์ที่เก่งที่สุดเรื่องคอนเทนต์อาจารย์เปี่ยมศักดิ์คุณากรประทีปคนนี้เก่งมากเรื่องคอนเทนต์เพราะว่าเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กมาแล้ว 40-50 ฉบับติด top 10 ตลอดทุกฉบับ นะครับอาจารย์เปี่ยมศักดิ์คุณากรประทีปนี่จริงๆแล้วท่านก็เป็นนักเขียน เรื่องสามก๊ก นะครับเขียนเรื่องสามก๊กมาตลอดชีวิตท่าน นะอยู่กับสามก๊กมาตลอดทีนี้คอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์เป็นกลยุทธ์ที่บวกกันระหว่างคอนเทนต์เนื้อหาการเล่าเรื่อง storytelling การเล่าเรื่องวิธีการเล่าเรื่องเรามีสวนแต่เราจะเล่าเรื่องยังไงวะเราไม่รู้จะเล่าเรื่องยังไงถึงจะทำให้มันน่าสนใจเพราะเช้ามาก็เห็นต้นไม้มันอยู่ในสวนไง ดอกทุเรียนก็ออกดอกทุเรียนเราก็ไม่เข้าใจว่าเราจะเล่าเรื่องยังไงแต่เดี๋ยวอาจารย์เปี่ยมจะมาพูดเรื่องพวกนี้ให้ฟัง ส่วนผมจะปิดท้ายให้นะครับเดี๋ยวมา wrap up เรื่องเทคนิคการพูดเทคนิคการคุยหน้ากล้องเทคนิคการทำ TikTok นะครับทำยังไงถึงจะมีคนดูตามเป็นล้าน นะครับเดี๋ยวมาตามกันพรุ่งนี้นะครับเพราะนั้น2วันนี้จะเป็น2วันที่เข้มข้นมีเฉพาะเนื้อหาไม่มีน้ำ <laughs> ไม่มีน้ำท่านอย่างง่วง <laughs> เพราะท่านไม่มีโอกาสได้ง่วง ท่านต้องลงมือทำตลอดเวลานะครับทั้ง8จังหวัดนะครับ